สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องนำร่องโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อรองรับการจ้างงาน โครงการขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อการประกอบอาชีพ ผ่านโมเดลการฝึกอบรม ฝึกงานคนพิการ มจท. โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องออดิทอเรียมชั้น 7 The Knowledge Exchange กรุงเทพมหานคร โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธี พร้อมได้กล่าวถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมให้กับคนพิการในตลาดแรงงาน โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่าย 5 มหาวิทยาลัย ได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งล้วนแต่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีศักยภาพ มีความพร้อมที่จะขยายผล และสนับสนุนคนพิการให้ก้าวไปสู่การมีศักยภาพ พร้อมที่จะทำงานผ่านการสำรวจความต้องการการจ้างงานคนพิการในพื้นที่ และนำมาออกแบบเป็นหลักสูตรที่เหมาะสม มีกลุ่มเป้าหมายพัฒนาคนพิการ 300 คน ให้มีรายได้ โดยมีเป้าหมายคือคนพิการที่เข้ารับการอบรม ฝึกทักษะแล้ว สถานประกอบการจะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพ พร้อมทำงานได้ทันที สามารถรองรับการจ้างงานตามมาตรา 33 และยังมีหลักสูตรพิเศษที่ฝึกให้คนพิการ พร้อมเป็นผู้ประกอบการด้วยตนเองอีกด้วย ในอนาคตทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะหารือความร่วมมือไปยังกระทรวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.และกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขยายเครือข่ายในการสร้างโอกาสให้กับกลุ่มคนพิการอีกด้วย ในส่วนของสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศ ผู้อำนวยการพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิชาการ เข้าร่วมงานแถลงข่าว พร้อมโชว์ความพร้อมในการดำเนินโครงการ Upskill Reskill เพื่อรองรับการจ้างงานของคนพิการ ตามความต้องการของสถานประกอบการ พร้อมนำเสนอกระบวนการทำงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยความร่วมมือจากคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและเครือข่ายพันธมิตรจากหลากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์อภิสิทธิ์ธำรงวรางกูล ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์ นายแพทย์วิชัย อัศวภาค นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลน้ำพอง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดขอนแก่น จัดหางานจังหวัดขอนแก่น และสถานประกอบการต่างๆในจังหวัด เพื่อค้นหาความต้องการ และนำมาพัฒนาเป็นหลักสูตรสำหรับคนพิการ หรือกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการจ้างงาน รวมถึงการสร้างอาชีพ หรือพัฒนาทักษะเพื่อประกอบอาชีพอิสระ สร้างรายได้ให้คนพิการ นอกจากนี้ยังได้นำเอาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มคนพิการภายใต้การดูแลของมูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์มาจัดแสดง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรสำหรับพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มคนพิการ ให้ตรงกับความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น พร้อมร่วมเสวนามหาวิทยาลัยเครือข่าย โดยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชูชาติ กมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังได้กล่าวเน้นย้ำในแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มุ่งการพัฒนาทั้งด้าน Hard Skill ที่จะเป็นการเสริมสร้างทักษะในการประกอบอาชีพ และด้าน Soft Skill เพื่อสร้างโอกาสและสร้างความเท่าเทียมให้กับกลุ่มคนพิการภายใต้แนวคิด 60 ปีมข.ร่วมสร้างโอกาสเพื่อคนพิการ สร้างงานสร้างอาชีพ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ kku.ac.th.